สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ แปด นัดสุดท้ายลีกสูงสุดญี่ปุ่นชนาธิปตัวจริงยาวลุ้นแชมป์เต็มตัวชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยหลังจากได้พักอย่างเต็มที่ในช่วงสามเกมที่ผ่านมาและจะกลับมาลงสนามอย่างแน่นอนในเกมวันที่ สิบ กันยายนนี้โดยเกมเจลีกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเร่พบกับทีมหัวตารางซานเฟรเช่ฮิโรชิมาซึ่งเป็นหนึ่งในแมตช์ชี้ชะตาลุ้นแชมป์หลังจากวันที่ สิบ กันยายนชนาธิปจะกลับคืนสู่ทีมเป็นตัวหลักช่วยทีมคาวาซากิฟรอนตาเร่ลุ้นแชมป์ช่วงโค้งสุดท้ายอย่างเต็มตัวโดยแปดนัดสุดท้ายโค้งสำคัญของทีมชนาธิปมีดังนี้วันที่ สิบ กันยายนเตะในบ้านพบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมามีผลถึงแชมป์ของทั้งสองทีมวันที่ สิบสี่ กันยายนไปเยือนพบนาโกย่าแกมปัสเอวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจะออกไปเยือนพบกับคาชิวะเรโซวันที่ หนึ่ง ตุลาคมจะออกไปเยือนฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรทีมสุภโชควันที่ แปด ตุลาคมเล่นในบ้านพบกับซิมิสุเอสพัทวันที่ สิบสอง ตุลาคมเล่นในบ้านพบกับเกียวโตซังะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเล่นในบ้านพบกับวิเซลโกเบดวลกับอินเนสตาและวันที่ ห้า พฤศจิกายนออกไปเยือนพบกับ เอฟ ซี โตเกียวนี่คือ แปด แมตช์สุดท้ายโค้งสำคัญของทีมชนาธิปที่จะสามารถคว้าแชมป์เจลีกได้หรือไม่นะครับ พูดถึงอย่างมากที่ญี่ปุ่นสาเหตุโทรุโอนิกิต้องอดทนอดกลั้นทั้งทั้งที่อยากใช้ชนาธิปสถานการณ์ของชนาธิปสงกระสินแนวรุกกัปตันทีมชาติไทยที่ถูกถอดชื่อออกจากทีมคาวาซากิฟรอนตาเร่สามเกมติดต่อกันทั้งทั้งที่ทีมกำลังอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายโค้งสำคัญของการลุ้นแชมป์และชนาธิปก็เป็นนักเตะที่ขึ้นชื่อเรื่องของการสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้มีการวิเคราะห์ที่ญี่ปุ่นถึงสาเหตุที่โทรุโอนิกิต้องถอดชื่อของชนาธิปสงกระสินกองกลางดีกรีทีมชาติไทยออกสามเกมติดต่อกันนั้นอาจเป็นเพราะต้องการเก็บชนาธิปสงกระสินไว้ใช้งานใหญ่นัดสำคัญในวันที่ สิบ กันยายนคาวาซากิฟรอนตาเร่จะเปิดรังโทโรโรกิสเตเดียมพบกับซาเฟเช่ฮิโรชิมาทีมหัวตารางที่ทั้งคู่ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันในช่วงโค้งสุดท้าย โดยงานดังกล่าวจะมีแฟนบอลชาวไทยที่ญี่ปุ่นที่ได้รับตั๋วเข้าชมเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์จำนวน สองร้อยห้าสิบ คู่หรือ ห้าร้อย ที่นั่งเพื่อเข้าไปเชียร์ชนาธิปติดขอบสนามพร้อมกับมีคอนเสิร์ตสแตมนักร้องชั้นนำจากประเทศไทยเตรียมแสดงคอนเสิร์ตกลางสนามฟุตบอลต่อหน้าแฟนบอลญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกซึ่งงานนี้ก็มีการเตรียมงานมาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วตลอดสามเกมที่ผ่านมามีการวิเคราะห์ว่าหากโทรุโอนิกิส่งชนาธิปลงสนามและเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาอาจจะไม่ลงในเกมเกมนี้โดยเกมวันที่ สิบ กันยายนซึ่งเป็นเกมที่จะ โปรโมทความเป็นไทยเพื่อให้แฟนบอลเข้าไปเชียร์ชนาธิปสงกระสินแล้วหากไม่มีชื่อชนาธิปสงกระสินจะเป็นเกมที่โปรโมทงานของไทยได้อย่างไรซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ชนาธิปไม่มีชื่อกับทีมตลอดทั้งสามเกมที่ผ่านมานะครับ แฟนญี่ปุ่นเผยช็อตประทับใจซินจิโอโนะบวกท่านประธานซัปโปโรเข้ามาสวมกอดสุภโชคสารชาติตำนานญี่ปุ่นยังยอมรับถือเป็นช็อตประทับใจอย่างมากนะครับเมื่อแฟนบอลญี่ปุ่นเผยช็อตซินจิโอโนะแข้งระดับตำนานทีมชาติญี่ปุ่นเข้าไปแสดงความยินดีด้วยการเข้าไปกอดสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยที่ทำแอสซิสต์ช่วยทีมพลิกชนะคู่แข่งในช่วงวินาทีสุดท้ายพร้อมกับฮิโรคาสึมิกามิท่านประธานสโมสรคอนโซลซัปโปโรก็เดินทางตรงมาจับมือกับสุภโชคสารชาติและกอดแสดงความยินดีและดีใจเป็นกันเองกับกองกลางทีมชาติไทยเรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับกันแล้วนะครับสำหรับสุภโชคสารชาติของเรา ทำกันขนาดนี้เลยเหรอที่สั่งเผยสุภโชคเปิดใจถามถึงประเด็นสุดทึ่งของฟุตบอลญี่ปุ่นสุภโชคสารชาติกองกลางดีกรีทีมชาติไทยเปิดใจกับทางที่สั่งทิวพลสังขพันธ์ล่ามส่วนตัวที่ฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรถึงการส่งบอลของนักเตะที่ประเทศญี่ปุ่นที่ตนไม่เคยรู้มาก่อนว่าเล่นกันถึงขนาดนี้เลยเหรอมีครั้งหนึ่งเช็คเปิดใจถามถึงผมพี่ที่ญี่ปุ่นจ่ายบอลยัดแรงขนาดนี้เลยเหรอน้ำหนักสปีดแรงทุกครั้งผมก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้นี่คือฟุตบอลอาชีพเป็นเรื่องปกติเช็คอยู่ที่ไทยมันเหมือนกับเราจบมัธยมตอนนี้มาต่อในระดับมหาวิทยาลัยทุกอย่างต้องเรียนรู้ใหม่เอาหน่อยเราสู้ไปกับพี่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองทุกวันนี้เช็คขอสตาร์บัคโออากิแล้วหลังปั้นให้ยิงถึงสองประตูฮ่าฮ่าฮ่าที่สั่งทิวพลสังกพันธ์ผู้ดูแลสุภโชคสารชาติกล่าวสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของสุภโชคสารชาติลุ้นลงสนามกับฮอกไกโดคอนเซลซัปโปโรในการเปิดบ้านรับการเยือนของจูบิโลอิวาตะในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่สนามซัปโปโรโดมถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาสปอร์ตชแนลนะครับ สะเทือนญี่ปุ่นซัปโปโรแยกทางสองแข้งเทพตัวรุกเปิดทางสุภโชคกองกลางทีมชาติไทยมีแม้ว่าฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรจะมอบสัญญาฉบับยาวให้กับสุภโชคสารชาติกองกลางดีกรีทีมชาติไทยที่เพิ่งจะจัดแอสซิสต์พาต้นสกัดญี่ปุ่นพลิกเอาชนะคู่แข่งไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อมีรายงานล่าสุดจากทางฝั่งสื่อของญี่ปุ่นรายงานมาว่าสโมสรฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรตัดสินใจที่จะแยกทางกับริคุดันซากิแข้งตัวรุกญี่ปุ่นที่ถูกยืมตัวไปร่วมทีมสโมสรบริสเบนรอสทีมแกร่งในลีกออสเตรเลียช่วงต้นเลกที่สองที่ผ่านมาโดยมีรายงานมาว่าฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรตัดสินใจปล่อยตัวซื้อขาดริคุดันซากิให้กับทีมสโมสรบริสเบนโรสทีมแกร่งจากออสเตรเลียเรียบร้อยแล้ว รวมถึงอีกหนึ่งแนวรุกตัวเก่งของทีมอย่างกาเบรียลซาเวียที่ทางคอนเซอร์ซัปโปโรเลือกแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญากับแนวรุกตัวเก่งชาวบราซิเลียนรายนี้หลังสัญญาจะหมดลงหลังจบฤดูกาลซึ่งการที่คอนเซอร์ซัปโปโรตัดสินใจแยกทางกับสองแนวรุกตัวเก่งของทีมเป็นไปได้ว่าในช่วงปลายฤดูกาลแฟนบอลชาวไทยจะได้รับข่าวดีสำหรับสุภโชคสารชาติกองกลางทีมชาติไทยของเราที่จะได้รับสัญญาถาวรกับฮอกไกโดคอนเซอร์ซัปโปโรก็เรียกได้ว่าตอนนี้ฟอร์มเข้าตานะครับก็มีโอกาสได้รับสัญญาถาวรเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าหากทางด้านของคอนเซอร์ซัปโปโรไม่ซื้อนะครับมีทีมอื่นแน่นอนนะครับที่จะซื้อสุภโชคสารชาติไปร่วมทัพนะครับก็มีอีกหลายทีมเลยฮะที่เป็นทีมระดับกลางๆนะครับอย่างเช่นทีมซึมุสึเอสพัทนะครับสังงันโทสุพวกนี้นะครับที่อยู่ในระดับกลางๆของเจลีกสามารถซื้อสุภโชคไปร่วมทีมได้นะครับก็แน่นอนปีหน้าน่าจะอยู่ในเจลีกอีกหนึ่งปีนะครับสำหรับสุภโชคของเราเพราะฟอร์มดีขนาดนี้นะฮะ เกิดอะไรขึ้นที่ซังเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดชนาธิปกับคาวาซากิฟรอนตาเร่ที่ซังนะครับทิวพลสังกพันธ์ล่ามส่วนตัวของสุภโชคสารชาติกองกลางดีกรีทีมชาติไทยเปิดเผยถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชนาธิปสงกสินที่คาวาซากิฟรอนตาเร่โดยเขาระบุว่าเท่าที่พูดคุยกับเจเข้าใจในสถานการณ์ของตัวเองเพราะการอยู่กับทีมระดับแชมป์ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเจต้องพัฒนาตัวเองจากสนามซ้อมเพื่อยึดตำแหน่งตัวจริงกลับคืนมาถ้าถามผมว่าเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงนะครับถ้าดูตั้งแต่ต้นปีโค้ชโอนิกิต้องการให้เจเล่นในตำแหน่งริมเส้นทางด้านซ้ายที่คารุโอะมิโตมะเคยเล่นแต่ปัจจุบันมาซินโยยึดตำแหน่งนี้ไปแล้วโค้ชเลยปรับเจไปเล่นเป็นกองกลางแต่ความยากก็คือเกมรับก็ต้องตามมามากและเป็นการใช้พลังงานที่มากขึ้นเพราะจะต้องเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับโค้ชจึงพยายามหาตำแหน่งของเจในสนามเพื่อให้ใช้ความสามารถของเขาออกมาให้ดีที่สุดสภาพจิตใจผมยังเชื่อว่าเจยังโอเคครับผมรู้จักเจดีไม่ว่าสถานการณ์แบบไหนเจพร้อมสู้เสมอโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมชาติไทยมีลุ้นมีชื่อกับคาวาซากิฟรอนตาเร่ในเกมเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงซานเฟรเช่ฮิโรชิมาในวันที่สิบกันยายนนี้ถ่ายทอดสดทาง YouTube ของสยามกีฬาสปอร์ตนะครับ กระหึ่มทัพช้างศึกโอเดนเซ่บีเคปล่อยตัวนิโคลัสมิเคลสันให้กับทีมชาติไทยครั้งแรกมีการยืนยันออกมาแล้วนะครับจากทางฝั่งของสโมสรโอเดนเซ่บีเคต้นสังกัดของมิโกนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่จะปล่อยตัวแบ็คจอมบุกรายนี้ให้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อเข้ารับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่แน่นอนแล้วแบ็คขวาจอมบุกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย ยี่สิบสอง ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรปัจจุบันเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชุดใหญ่ของ โอ บี โอดิเซ่ บี เค ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์กนะครับ สนคุมทัพมาสเตอร์เด็ดชี้ ยู ยี่สิบสาม ปีช้างศึกขุมกำลังเด็ดโดยเฉพาะแนวรุกกุนซือคัสตอมยูไนเต็ดชี้ทีมชาติไทยชุดเตรียมโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ มีขุมกำลังเด็ดๆมากมายโดยเฉพาะแนวรุกที่กำลังจัดจ้านหากมีโอกาสก็สนกลุ่มเมืองเหยียนทีมชุดนี้ในอนาคตทีมชาติไทยรุ่นอายุเกิน ยี่สิบสาม ปีมีโปรแกรมสำคัญรออยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งศึกซีเกมเอเชียนเกมและชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปีเพื่อคัดเลือกตัวแทนจากทวีปไปลุยศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสโดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าเลยว่าทุกรายการมีโปรแกรมการแข่งขันปีหน้าของรุ่นนี้จะใช้นักเตะที่เกิดตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นไปไม่มีการใช้โควต้าอายุเกินเพื่อเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องสำหรับการคัดโอลิมปิกแต่ทว่าณตอนนี้ยังไม่มีการประกาศแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนแต่ได้มอบหมายให้คณะทำงานติดตามและเก็บข้อมูลของนักเตะรุ่นนี้เพื่อเป็นรากฐานข้อมูลเอาไว้ส่วนทางด้านมาสเตอร์เด็ดนะครับจเด็ดมีลาภกุนซือทีมคัสตอมยูไนเต็ดรองจ่าฝูงศึกไทยลีกสองได้เปิดเผยกับทีมงานข่าวบอลไทย ดอท คอม ว่าการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดไหนก็ตามนั้นเป็นความใฝ่ฝันสูงสุดของตนในฐานะคนไทยหากวันหนึ่งได้รับโอกาสก็จะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดนี้มีผู้เล่นที่น่าจับตามองหลายคนโดยเฉพาะแนวรุกที่กำลังโดดเด่นอยู่ในลีกทั้งสุพนัทเหมือนตาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดธีรศักดิ์เผยพิมายของการท่าเรือ เอฟ ซี และอีกคนก็กำลังร้อนแรงภายในทีมสิงห์นายด่านคือพัชระชัยนรงค์ลูกทีมของตนเองที่ขึ้นนำเป็นดาวซันโวหลังซัดไปแล้วห้าประตูกับสี่นัดแรกรวมถึงในตำแหน่งอื่นๆก็มีผู้เล่นหลายรายที่ได้โชว์ฝีเท้าในเกมลีกอาชีพไปแล้วแทบทุกตำแหน่งมาสเตอร์เด็ดระบุว่าตอนนี้ยังคงโฟกัสกับการทำงานกับต้นกัดอย่างเต็มที่เป็นอันดับแรกแต่ถ้าว่าในอนาคตหากมีโอกาสก็สนใจที่จะคุมทีมชุดนี้อย่างไรก็ตามการทำทีมชาติจำเป็นจะต้องมีเวลาให้โค้ชได้เตรียมทีมและฝึกซ้อมโดยยืนยันว่าไม่มีโค้ชคนไหนในโลกใบนี้จะสามารถเสกให้ทีมแข็งแกร่งได้ในทันทีไม่มีเวลาให้ได้เตรียมทีมอย่างแน่นอน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ แปด กันยายนนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับข่าวฟุตบอลไทยเช้านี้นะครับ